สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิมี่จะมา แนะนำนะคะบอกวิธีการ เบิกเซตทดลองนะคะของบริษัท Droprich นะคะอันดับแรกให้เราล็อกอินเข้าไปที่รหัสสมาชิกของเรานะคะหลังจากที่เรากรอกลิงก์สมัครสมาชิกแล้วนะคะเราจะต้องทำการนะคะล็อกอินเข้าไปอ่าล็อกอินเข้าไปที่ลิงก์นะคะที่ลิงก์ล็อกอินนะคะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมิมี่ไปที่ลิงก์ตัวเองก่อน อ่า เว็บไซต์บริษัทนะคะล็อกอินเข้าไป รอสักครู่นะคะอ่ะทีนี้เราก็มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะคะในกรณีของคนที่กรอกสมัครเข้ามาใหม่นะคะเราต้องทำการมาอัปเดตข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีการ อ่า เบิกตัว test นะคะ เบิกตัว test นะคะเราก็มาที่เริ่มสั่งซื้อสินค้าตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเริ่มสั่งซื้อสินค้าตรงนี้ อ่ะเริ่มสั่งซื้อสินค้าหลังจากนั้นนะคะเราก็เลื่อนหาตัว test นะคะ อ่าเลื่อนหาตัว test นะคะตัว test ของเราจะมีค่าส่งห้าสิบสี่บาทนะคะ หนึ่งคนสามารถเบิกตัว test ได้หนึ่งรายการหนึ่งสิทธิ์นะคะสมมุติว่ามีตัว test ห้ารายการเราก็สามารถได้เบิกได้ รายการละหนึ่งครั้งนะคะแต่เราต้องจ่ายค่าจัดส่งเองนะ อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนหากันนะคะตอนนี้มีตัว test อะไรบ้างนะคะแต่ว่ามิมี่เบิกครบแล้ว มิมี่เบิกครบแล้วเห็นไหมคะตัวยาสีฟันนะคะหมดสต็อกนะคะสังเกตดูคำว่าหมดสต็อกด้วยนะตัววีต้าดีนะคะสายตาก็หมดสต็อกนะคะตัว test หมดสต็อกอ่ะ ตอนนี้ ตัวเซตทดลองของเราเหลือแค่ตัวบัลโลเซ่นะคะตัวคอลลาเจนนะคะจ่ายค่าส่งห้าสิบสี่ หกสิบห้าบาทนะคะไม่ใช่ห้าสิบสี่ หกสิบห้าบาทนะคะเรากดติ๊กตรงนี้นะคะ เรากดติ๊กตรงนี้นะคะ อ่ากดติ๊กตรงนี้แล้วเราก็ ไปชำระค่าส่งนะคะเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆสักครู่เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ อืมตัวไหนหมดสต็อกนะคะเบิกไม่ได้นะคะเราต้องดูดีๆนะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่า เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มากดขั้นตอนถัดไป อ่า ขั้นตอนถัดไปนะคะหลังจากนี้เราก็กรอก ชื่อที่อยู่นะคะจัดส่งนะคะของเรานะคะ กรอกไปเลยนะคะของมิมี่เบิกไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าจะเบิกซ้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูก็ได้ ชื่อที่อยู่จัดส่ง ตรงดอกจันนะคะที่ดอกจันไว้นะคะให้ใส่ให้หมดเลยนะคะถ้าไม่มีก็ให้ใส่เครื่องหมาย อันขีดละไว้นะคะ แต่ถ้ามีเราก็กรอกให้ถูกต้องนะคะ จังหวัด บึงกาฬ อำเภอปักคาดใส่ตามจริงเลยนะคะ ตำบลอำเภอ สมสนุก เบอร์โทร กรอกเสร็จแล้วนะคะเราก็กดตรงขั้นตอนถัดไปตรงนี้นะคะ กดตรงขั้นตอนถัดไป อ่า มันจะมีค่าจัดส่งนะคะเขาจะให้เราติ๊กว่าชำระแบบ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์หรือว่าบัตรเครดิตถ้าเรามีบัตรเครดิตก็ติ๊กตรงบัตรเครดิตแต่ถ้าเราเป็นจ่ายแบบ คิว อาร์ Code แล้วก็ติ๊กตรง คิว อาร์ Code แล้วกดถัดไปนะคะ อ่าเห็นไหมคะ อันเนี้ย ของมิมี่รวมค่าจัดส่งหกสิบห้าบาทแสดงว่า สั่งได้อีกนะคะแสดงว่าสั่งได้นะคะไม่ได้กำหนดว่าหนึ่งครั้งนะคะสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะมิมี่ก็จะกดสั่งซื้ออ่า บันทึกสำเร็จนะคะสั่งได้อยู่นะไม่ได้กำหนดว่าแค่ครั้งเดียว สั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าของจะหมดนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะที่แจ้งไปว่าหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ไม่ใช่นะคะสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะแต่เราต้องจ่ายค่าจัดส่งเองเท่านั้น อ่ารอสักครู่ อ่าหลังจากนั้นนะคะให้เราสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อชำระพอเราสแกนเสร็จก็จะจัดส่งอัตโนมัตินะคะสแกนภายในแปดนาทีนะคะแต่มิมี่ยังไม่สแกนก็คือทำให้ทุกคนดูนะคะเราต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องอีกเครื่องนึงมาสแกนหรือจะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เอาเครื่องนึงมาสแกนให้เสร็จภายในแปดนาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็รอรับเซตทดลองได้นะคะก็แบบนี้นะคะอย่าลืมเบิกชุดทดลองไปลองใช้กันนะคะสวัสดีค่ะ